สวัสดีพี่น้องปองปายที่รักทุกคนนะคะ มื้อนี้วันที่ 13 เมษายนพี่น้อง ยังเช้าอยู่เลย8 โมงกว่า ยายยงมาย่างเล่นในสวนพี่น้อง อันสวนทุเรียนนี่แหละ <laughs> แต่ว่าอันทุเรียนมันเหลือหน่อยแล้วพี่น้อง เก็บส่งไปเบิดแล้วเหลือแต่พอได้กินพี่น้อง <laughs> นอนเล่นจักบาทกันบรรยากาศดีๆพี่น้อง ยามมื้อเช้าบ่ฮ้อนมื้อคืนก็อากาศเย็นๆกลางเว็นก็ฮ้อนอยู่แต่ว่าฮ้อนบ่คือกรุงเทพพี่น้อง ฮ้อนแบบ ฮ้อนบ่มีฝุ่นน่ะนะคันอยู่กรุงเทพอะฮ้อนฮ้อนมีฝุ่นมีควันอยู่นี่ฮ้อนฮ้อนซื่อๆฮ้อนธรรมดาแต่ว่าฮ้อนแดดนะแต่บ่มีฝุ่นบ่มีควันก็ดีไปอย่าง ตกค่ำมาดึกจักหน่อยก็เย็นแล้วไคอยู่นะคะก็มานอนเล่นนี่เนี่ย เก็บมังคุดได้ เก็บมังคุดได้อันหน่อยนึงเพราะมันบ่ทันได้สุกหลายเดือนหน้าจังสิสุก แต่พอได้กินพี่น้องมันยังอ่อนๆอยู่เลยนะนั่นต้นมังคุด ต้นมังคุดนี่ก็นอนอยู่ใต้ต้นมังคุดพี่น้อง <laughs> นอนอยู่นี่ก็ต้นมังคุด นะคะเพิ่นก็เปิดวิทยุทรานซิสเตอร์ไว้ออมๆอยู่นั่นเจ้าของสวนขนำอยู่บนขนำสวนทุเรียนอำเภอแกลงระยองนะคะมังคุดบ่ทันได้สุกคัก สุกเป็นบางลูก ซอยเอาพี่น้องซอยเอา ซ้ำนี่กะทิ่มไว้ 2-3 มื้อก็สุกแล้วดำๆก็กินได้แล้วพี่น้อง แล้วก็บักลองกองบักลองกองกะ บ่ทันได้สุกคักแต่ก็เลือกเอามันมีอันที่สุกอยู่ก็เลือกมากินก่อน พี่น้องเดือนหน้าน่ะสิสุกเบิดซุแนว ตอนนี้ก็มากินทุเรียนก็ได้กินอยู่พี่น้องเป็นต้นทุเรียนก็นอนอยู่ในสวนนี่แหละ คุณขนำขนำคนเฝ้าสวนทุเรียน นอนอยู่กลางดงเหมือนทุเรียนแต่ว่าเขาปลูกอันสลับกันพี่น้องมันก็ปนกันอยู่นี่แหละ มันอันปนกันอยู่ทั้งทุเรียนทั้งอัน มังคุดเนี่ยปนอยู่นำกันนี่พี่น้อง ลองกองอิหยังก็อยู่นำกันนี่แหละ ลองกองมังคุดอิหยังก็อยู่นำกันนี่แหละ มันเป็นสวนแบบว่า อันชาวบ้านนะ เก่าแก่สวนเก่าแก่สวนอันดั้งเดิมแต่ปู่แต่ย่าเขามันก็เลยมีสมัยก่อนนั่นโบราณเขาปลูกกันแล้วแต่เขาสิปลูกเขาบ่ได้เฮ็ดว่าคือซุมื้อนี้นะว่าทุเรียนกับทุเรียนเบิดสวนหยังแต่สมัยก่อนเขาสิเฮ็ดผสมผสานแล้วแต่สิปลูกชาวบ้านเขาปลูกนะ ทุเรียนแน่หยังแน่ให้มีหลายๆอย่างนะพี่น้องเงาะเงอะก็มีอยู่นำกันนี่ปลูกแจมกันไว้นี่สมัยก่อนนะเขาก็จะมีกินมีนี่ตลอดนะ